ท่านที่ล้างเท้าเจ้าบ่าวนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ การที่เราเอาหินมาให้เจ้าบ่าวได้ เหยียบนะครับ เข้าสู่บ้านเจ้าสาวนั้นเปรียบเสมือนว่าเจ้าบ่าวนะครับ มีอะไรก็ทำจิตใจให้หนักเหมือนหินนะครับเจ้าสาวก็ต้องนึกถึงวันนี้นะครับว่าวันที่เจ้าบ่าวนะครับ เดินนะครับเข้าเหยียบก้อนหินเข้าไปนะครับ ต้องนึกถึงวันนี้นะครับว่าทำอะไรจิตใจเราต้องให้เหมือนหินนะครับหินนั้นหนักยังไงเราก็ยกขึ้นนะครับ แต่จิตใจเรานะครับก็ต้องให้เหมือนหินนะครับ เอา ใครใครอยากได้ใครอยากได้รองเท้าก็บอกไม่ได้เอาแล้วอ่ะคุณป้าเอาไปก่อนแล้ว ถอดถุงเท้าออกเจ้าบ่าวถุงเท้าถอดออกด้วยเออ ถุงเท้า ถุงเท้าออกเออ นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ข้ามหินเลยครับเจ้าบ่าวข้ามหินเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบขึ้นไปอ่าเหยียบนะครับนะนะครับ ยังเข้าไม่ได้เออหินนี่มีปัญหาแล้วต้องไขก่อน นะครับเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวไขก้อนหินก่อนก้อนหิน อ่าช่วยกันยกออกเลยนะนะครับ เดี๋ยวขันหมากเดินแล้วก็สะดุดอีกล้มอีกนะ ยกยกหินหน่อยเออ เอากำลังพรมเลยครับประพรมเลยนะครับเดี๋ยวกล้วยอ้อยแหวนก็ไม่ต้องเข้าเข้าก่อนเอากล้วยอ้อยเลงบางนี้เออ เดี๋ยวมีน้ำลดอีก ถ้าเขาไม่ลดถ้าเรากลับไปโบกไว้ เดี๋ยวไปคอยนู้นเอาไปคอยนู้นก่อนเดี๋ยวได้แน่เอาไปข้างนอกนะเดี๋ยวเขาไปถ่ายเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ยังประตูวิวาห์บ้านเจ้าบ่าวบ้านเจ้าสาวนะครับ ตอนนี้นะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกับขบวนขันหมากนะครับ ขาหมูแบกเลยครับขาหมูขาหมูมันหนักต้องแบกขึ้น นะครับ นี่นะครับฝ่ายต้อนรับนะครับก็ต้อนรับเลยนะครับกับ ของขันหมากนะครับช่วยกันรับขันหมากนะครับ นะครับพิธีการอะไรมีเยอะนะครับต้องมีพิธีการรับไหว้นะครับแล้วก็ไหว้เจ้าทางนะครับ ไหว้ผีบ้านผีเรือนเอากำนันช่วยดูหน่อยกำนันช่วยรับขันหมากหน่อย <laughs> นะครับนะ อาจารย์นะครับอ่า เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะเพิ่งขึ้นโอ้เจ้าบ่าวรีบจังเลย <laughs> เจ้าบ่าวมานี่ก่อนโอ้โหเจ้าบ่าวจะไปหาเจ้าสาวแล้ว <laughs> เออ เราเอาเจ้าสาวเราไปเก็บไว้ก่อน นะเดี๋ยวเจ้าบ่าวถ่ายตัวนะครับไหนๆก็ยกขันหมากไปแล้วเจ้าบ่าวก็ต้องรออีกนิด นะ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ เดินทางมาวันนี้นะครับ แล้วก็เย็นนี้นะครับเราไป รับรองเรียนะครับ ฉลองมงคลสมรสที่ศาลาหกสิบพรรษานะครับ ที่หน้าเมืองนะครับ ริมแม่น้ำแควใหญ่นะครับ